สมรักเล่านาทีที่ตงตงโทรมาร้องไห้ขอให้ช่วยสุดท้ายเบสประกาศลั่นถ้าพาเขามาจะหนีออกจากบ้าน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคู่รักที่ก่อนหน้านั้นโชว์ความหวานก็ไม่มีขาดสายแล้วค่ะ กับละครที่ความรักนั้นทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกัน ซึ่งเบสและตงตงต้องบอกเลยว่าพักหลังๆมามักมีกระแสข่าวว่ามีปัญหาและเลิกลากันนะคะ เมื่อวานนี้เหมือนจะเป็นวันที่เคลียร์ที่สุดเลยละค่ะเพราะว่าล่าสุดสมรักได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว โดยมีช่วงหนึ่งนะคะได้เล่าว่าเมื่อคืนก่อนที่ผมจะกลับจากขอนแก่น เขาก็โทรมา พ่ออยู่ไหนครับ พ่อช่วยผมหน่อยครับ ตงตงบอกว่าเขากลับจากมหาสารคาม มาถึงกรุงเทพพอดี เขาก็ขับรถมาหาผม แต่ก็ไม่ได้เข้าบ้านหรอก นั่งอยู่หน้าบ้านมาร้องไห้กับผมก็คือเบสไม่ให้เข้า เพราะว่าตอนแรกบอกว่าจะพาเข้าไปคุย เบสบอกว่าถ้าพ่อพาเข้ามาเบสจะออกจากบ้านด้วยก็คือเราก็กลัวว่าลูกจะเสียใจ แต่เบสทำใจให้พวกเราทุกคนแฮปปี้ ส่วนมากที่บ้านน่ะ จะเอาก็บอกมา เดี๋ยวให้คนขนไปให้ ก็หลังจากนั้นเขาก็ตามง้ออะไรกันก็ไม่ได้ว่าคือเราตัดสินใจ เราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจให้เขา แต่ว่าถามว่าเบสมีคนอื่นหรือยังไม่มี เขาไม่ใช่เป็นคนเที่ยวผับเที่ยวอะไรแบบนั้น ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวที่นักของสมรักเปิดเผยค่ะ